เฮลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมมี่ วันนี้เมมี่ก็จะมารีวิว นี่ค่ะ เป็นตู้ใหม่ที่ ไม่ใช่ตู้ใหม่หรอก มันเป็นตู้เก่าแต่ว่าแค่เอามาจัดเรียงใช่ไหม นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแต่ละชั้นแต่ว่าข้างบนก็มีเหมือนกันนะ ก็อาจจะไม่ได้ตกแต่งของสักเท่าไหร่ เพราะว่าของคือไม่ค่อยมีใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ คือถ้าถามว่าเมมี่ยังเล่นอีกไหมก็ คือแบบก็เล่นบางครั้งอะเนาะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วก็มาเล่นเล่นนี่ เพราะว่าอันนี้ก็เอาแบบตั้งโชว์ใช่ไหม คนนี้ นะคะ ก็มีชื่อทุกคนเลยค่ะ คนนี้นะคะชื่อมิลลี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาค่ะ ส่วนคนนี้ชื่อเทเรซ่านะคะ สัตว์เลี้ยงค่ะเป็นเต่าทองนะ นี่จะเป็น กระจกก็เป็นต้นไม้ Angry Bird นะเห็นไหม ตัวนี้ค่ะ ไอตัวนี้นะคะชื่อออเรนจ์อันนี้ก็เหมือนกับไอห่วงยาง แล้วก็เขาก็มานอน จากห่วงยางนี้นะ นี่ก็จะเป็น อาสระน้ำนะคะ อุ้ยลืม สระน้ำ คือมันสวยอยู่แต่ว่าโล่งไปหน่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในชั้น ชั้นล่างสุดกันก่อนเลยค่ะ ชั้นล่างสุดก็จะมีแบบนี้ค่ะ แบบที่ใหญ่มากใช่ไหม นี่ ยังไม่ได้จัดแบ่งโซนห้องเพราะว่าเพิ่งจัดของวันนี้ใช่ไหม อันนี้นะคะ เป็นกล้องค่ะ ที่มันเป็นรูปอย่างเนี้ย นี่ก็จะเห็น ก็เราก็เอามาตั้งไว้ถ่าย ห้องนะคะ คนนี้นะคะ ชื่อออโรรา คนนี้ชื่อ สกิปเปอร์ มิน มิม อ่า สเตซี่ โซเฟีย แล้วก็เชลซีนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้ง ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนนี้เป็นคนรับใช้ค่ะ ชื่อ ลิลลี่ แล้วก็จะมีอยู่สามตัวนะ เป็นสัตว์เลี้ยง เป็นเพนกวินสามตัว แล้วก็จะเป็นนกฮูกอีกตัวหนึ่งนะ ในก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นทีวีค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหุ่นของกิน อันนี้จะเป็น อันนี้ พวกหวี ในนี้เป็นรองเท้านะคะกับกิ๊บ อะไรประมาณนี้ก็ด้านล่างจะเป็นชุดนะ ก็ของที่อันนี้ลิ้นชักก็จะมีของเสริม พวกเครื่องครัวจะอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าคือที่ไม่พอใช่ไหม เรามาดูชั้นที่แรกกันเลยชั้นแรกเลยค่ะแทน นั่นก็คือสกุชชี่ ชั้นแรกนะคะ ก็จะใส่ของแบบ พวก size mini นะคะ size medium squeeze toy อะไรประมาณนี้ คือมีสกุชชี่ที่มันมีซื้อใหม่แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นหรอก เนาะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิปเปิดเปิดตัวสกุชชี่ว่าทั้งหมดนี้มีอะไรมั่ง และชั้นนี้ก็จะเป็นพวกของแท้ บางชิ้นก็เป็นของไม่แท้แต่ของใหญ่นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคลิปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย